สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเครดิตฟรีให้เพื่อนๆนะคะ เครดิตฟรีของเว็บ ดัมมี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะ เครดิตฟรีหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาท เพียงแค่ลูกค้ากดเข้ามาเสร็จแล้วลูกค้ากด ทำรายการ ตามยอดเงิน แล้วก็กดถอนเงิน ถอนเงินกดได้นะคะ นี่เคยถอนไปแล้วนะคะเนี่ย ทำกิจกรรมก็ได้ กด ไปที่อย่างยอด เพียงแค่นี้ลูกค้าก็จะสามารถรับเครดิตฟรีได้แล้ว ทำเทิร์นแค่หนึ่งเท่านะคะ ต่อไม่ต่ำสามร้อยบาท